นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยังกินจิวิตตังอิตวาหุรังวา สัคเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอาติตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยะทัจจคาสักกยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตติกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนเวชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุ เยปุคลาอัตตสตังปสัทธา จัตตาริเอตานิยุคานิหนติ เตทักขิเนยาสุกตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมหปลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุ เยสุปยุตตามนัสทันเหนะ นิกามิโนโคตมสาสนัมหิ เตปฏิปัตตาอมตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติงพุญจมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตจิตตายติเกภวัสมิง เตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติทีรายถายัมปฏิโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ